ดูสากแคนอะ
ถ้าไม่คิดเรื่องของนะเฮียโคตรมัน
มันแม่ ผมยังเฉยๆอะ
ไปลง PVP หน่อย
ช่วยอะไรวะพี่ ไม่เห็นมุมนั้นอะเรียบร้อยกูหลุดมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยลูกค้า
ไอ้เฮียเอ้ยสงสัยต้องเล่น R93 ให้หมดแล้วเนี่ย150ได้แล้วเนี่ย
ค้างไอ้ปาล์ม ไอ้เหี้ยแล้วเพิ่งยิงคนตายเขาบัก
โอ้ไอสัตว์เอ้ย
เท่เลยลูกค้าง อ่ะพรีเมียมเหอะไอ้เหี้ยแล้วเป็นควยเงี้ย บวกไปหัวร้อน
กูไม่ไปเกิด กูตายวะ เก็บของคืนไอ้เหี้ย หน้าพรีเมียมอะหาเซฟดิ ไปยิงมันไปไหน
ก็
ฮะ
ทีนี้ได้
ลองลง PVP สไนสักแป๊บหนึ่ง
พวก SP พวกเมาเซอร์ได้50บอก มีขายเลยเด้อ
ไปลงไอริสเขาไปไหนวะเนี่ย
พี่นิดจ๋า
อ๋อ
ลงพรีเมียมกัน
มีคนมาละ
มาดูดิน่าจะเป็น
พี่น้องคนตอนสุขสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
ตี 3แล้ว
User disconnected.